อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาด review ใหม่ๆที่จะเข้ามา ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยครับ สวัสดีครับ มาต่อกันเลยนะครับ เมื่อกี้เรา review เจ้าตัวก๊อก17 18 ของ Army ไปเรียบร้อยนะครับ ต่อมาเป็นก๊อก19 นะครับ ตัวนี้เป็น Classical Gun นะครับ ตัวนี้เป็นตัวแก๊ส CO2 ไม่ blowback นะครับ ก็คือปืนจะไม่ถีบนะครับ ตัวนี้ใช้แก๊ส CO2 ไว้ด้านหลังนะครับ ให้ดูเนื้องานกันก่อนนะครับ สักครู่ครับ ตัวนี้จะเป็นตัวที่มีความแรงค่อนข้างสูงนะครับ 500ถึง600 กว่าเลยนะครับ ตัวนี้แต่สามารถปรับความแรงได้นะครับ แล้วแต่ว่าเราจะชอบความแรงแบบไหนนะครับ ถ้าลงสนามก็ไม่แนะนำนะครับ แต่ว่าถ้าเอาไปยิงเล่นสนุกๆยิงเป้านะครับ ก็ ถือว่าแรงมากครับ แรงกว่า พวกลูกโม่นะครับ เพราะเป็นแก๊ส CO2 และสามารถ ปรับการจ่ายแก๊สได้นะครับ ตัวนี้ นะครับสุดหน้าสุดหลัง โอเค เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ก็สำหรับตัวนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยวิธีเล่นนะครับ ก็เอาเจ้าตัว magazine ออกมาก่อนนะครับ นี่นะครับ magazine วิธีบรรจุลูกนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ใส่ลูกไว้ด้านนี้นะครับ เดี๋ยวมาทดสอบให้ดูกันด้วยนะครับ โอเค สักครู่นะครับ มันไม่ค่อยไหล สักครู่นะครับ โอเค เราจะทดสอบกันประมาณนี้นะครับ ก็วิธีใส่แก๊ส CO2 นะครับ ก็นี่นะครับ ปืนแบบนี้นะครับ หงายเจ้าตัวนี้ออกมา นี่นะครับ แล้วก็ดันเจ้าตัว ด้ามออกมา นี่นะครับ จะเป็นแบบนี้ ตรงนี้นะครับ เป็นหกเหลี่ยมนะครับสำหรับใส่แก๊ส CO2 ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ก็ ดันเจ้าตัวหกเหลี่ยมออกมานะครับ แล้วก็หมุนนะครับ หมุนหมุนหมุนนะครับผม ตัวนี้จะไม่ถีบนะครับเป็นความแรงสูง ก็ วันนี้นะครับจะใช้เจ้าตัวCO2 ที่เป็นแบบแก๊สเติมนะครับ ก็จะใช้ในการทดสอบให้ดูเท่านั้นนะครับ แต่ว่าเวลาที่มีลูกค้าสั่งซื้อแล้วจริงๆ เราจะใช้แก๊ส CO2 ใหม่นะครับ หลอดใหม่ใส่เข้าไปให้นะครับ เพราะว่าความแรงมันจะต่างกันค่อนข้างเยอะนะครับ ก็อันนี้ให้แค่ดูระบบต่างๆนะครับ นี่ครับใส่เข้าไปเรียบร้อยนะครับ ก็ทำการดันนะครับ พยายามดันให้สุดดันให้แน่นนะครับ หมุน ตามเข็มนะครับ อันนี้ จะมีเสียงนะครับปึ๊บเรียบร้อย ใส่ให้พอตึงๆมือนะครับ โอเค เสร็จแล้วก็ใส่เจ้าตัวนี้นะครับ กลับเข้าไปนะครับ เรียบร้อยครับ ตอนนี้สามารถยิงได้แล้วนะครับ ตัวนี้ไม่ต้อง ขึ้นสไลด์นะครับ ยิงได้เลยนะครับ ตัวนี้จะมีเป็นตัว ท่อแลบออกมานิดนึงนะครับ เดี๋ยวยิงทดสอบให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ โอเค มาทดสอบให้ดูกันเลยนะครับ คราวนี้เราจะเล็งยิงไปทางด้านซ้ายล่างนี้นะครับ ตรงนี้ ขอปรับแสงเราจะเห็นกันลูกค่อนข้างเกลื่อนนะครับ เรายิงไปหลายกระบอกแล้วยังไม่ได้เก็บ โอเคครับ ทดสอบ Classical Gun นะครับก๊อก19 นะครับ โอเค มาเริ่มกันได้ครับ นะครับ ลูกหมดนะครับ ก็สไลด์จะไม่ค้างนะครับ เพราะว่ามันไม่ blowback นะครับ มันจะไม่ถีบนะครับ นี่นะครับ ก็ อาจจะไม่ค่อยสนุกนะครับ แต่ว่าความแรงนี่คือสุดๆครับตัวนี้สำหรับตัวนี้นะครับ ถ้าไหนสนใจเจ้าตัวนี้ครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ รายละเอียดในการติดต่อเนี่ยจะขึ้นมาให้ด้านข้างนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะครับ แล้วก็ฝากติดตามช่องของเราด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆคลิปใหม่ๆรวมถึงปืนใหม่ๆที่จะเข้ามาสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ